จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมนี่เนาะ เราก็ ตั้งสติให้มั่นแค่นั้นแหละตั้งสติให้มั่นคอยจับ จับผิดตัวเรา จับผิดตัวเรานี่แหละ เออว่ามันจะคิดออกไปทางไหน คิดออกทางไม่ดีเราก็รีบตัดมันทิ้ง เนาะ <coughs> ปรุงในทางที่ดีก็เออ ก็ ถือว่าเป็นกุศลนี่แหละ ต้องเอากุศลเข้าไว้ในจิตก่อน ถ้าปรุงในทางไม่ดีก็ให้รู้ทันมันก็รีบตัดมันทิ้งอย่าไป ไหลไปตามมันแค่นั้นแหละมีสติ ดูใจเราอย่างเดียว อย่าไปดูข้างนอกถ้าดูข้างนอกแล้วมันจะวุ่นวายเหมือนทุกวันเลยไหม ก็ดูแต่ข้างนอก <laughs> เออไปสะเดาะเคราะห์ เวลา ยามวิกาลอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> อืมเคราะห์นั้นก็จะ มามาลงที่ตัวผู้ที่ไปสะเดาะนั่นแหละ <laughs> แล้วไปไปสะเดาะยามวิกาลสองต่อสองกับสีกาอย่างนี้เนาะเออเคราะห์นั้นก็จะ ลงกับผู้ที่ไปสะเดาะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นดูดูที่ใจจะส่งออกแค่นั้นแหละการปฏิบัติมันก็ไม่ได้ยาก เย็นแสนเข็ญอะไรแต่เราต้อง มีศรัทธาความตั้งมั่นมีมี สมาธิอะไรความตั้งมั่นคือสมาธิ มีจิตใจจดใจจ่อดูใจเราเนี่ยมีจิตตะใจจดใจจ่อดูใจเรามันจะออกไปทางไหน ดูอารมณ์เรามันจะไปรับ กับสิ่ง ต่างๆหรือเปล่า สิ่งที่มากระทบดูที่มันกระเพื่อมไหมมันกระเทือนไหมใจเราเนี่ยดูอยู่แค่เนี้ยถ้ามันกระเทือนก็ <coughs> รู้ว่ามันกระเทือนปุ๊บเนี่ยเราก็วางอารมณ์ รู้จักให้รู้จักวางอารมณ์นั่นแหละรู้จักทิ้งอารมณ์ ให้ให้มันทิ้งอารมณ์ซะบ้างไม่ใช่อะไรมากระทบก็สวนกลับทันทีอันนี้ไม่ใช่แล้วอะไรมาสะกิดหน่อยเราไม่รู้ทันอารมณ์เรามันมันก็จะ มันจะขุ่นเคืองนะความไม่พอใจนั่นแหละมันจะเกิดขึ้นให้รู้ทันนะให้รู้ทันแล้วก็แก้ไข บอกเอออันนี้เราเสียท่า <laughs> เสีย เสียท่าสังขารแล้วอ่าเราเราไปเข้าข้างสังขารนั่นแหละเราไปเข้าข้างจิตเราเราไปเข้าข้างความคิดปรุงแต่งของเราแหละอย่าไปเข้าข้างมันเด็ดขาดมีอยู่แค่นี้ เออพอรู้ทัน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 เดี๋ยวมันก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงเอออย่าไปรำคาญมัน เฝ้าดูมัน เฝ้าดูใจเฝ้าดูความคิดเรานี่แหละเฝ้าดูใจว่ามันจะไปทางไหนให้ดูแล้วก็จับอารมณ์จับอารมณ์มาดูว่ามัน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 เกาะมันเกาะไหมอารมณ์อะ อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจพอใจในราคะไหมอ่านี่ต้องไอ้ตัวนี้ก็สำคัญนะถ้ารู้รู้สึกว่ามันปรุงเป็นราคะ ตัณหาราคะขึ้นมาแล้วก็ดูดูเอออันนี้มันไม่ถูกทางแล้วนี่หว่าเราจะไปร่วมมือกับมันเลย พยายามสลัดทิ้งเดี๋ยวมันก็ออกหันกลับมาอยู่กับลม เอาลมเป็นฐานหลักเนี่ยมันตัดได้แต่ราคะเนาะ ลองลองฝึกดูลองลองดูอย่าปล่อยอารมณ์เลยเขาเรียกว่าอย่าปล่อยอารมณ์ถ้าปล่อยอารมณ์มันก็เป็นของโลก เป็นของสมมุติ สมมุติที่ทำให้เรา ตกตกไปสู่ ในที่ชั่ว ถ้าหลงสมมุตินะ ถ้าหลงสมมุติเพราะสมมุตินี่มันไม่มันมีแต่ มายาทั้งนั้นมีแต่สิ่งที่ปลอมๆเนาะมันจะหลอกให้เราไป ลงนรกไปทุกข์นั่นแหละเนาะ ถ้าเกิดเรารู้ทันอารมณ์ รู้ในการกระทำของเรารู้ <coughs> รู้ในผลนะรู้ในการกระทำของเราแล้วผลของกรรมรู้ผลของกรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ผลของกรรมปุ๊บเราอันนี้กรรมไม่ดีนะแล้วก็มันจะหยุด มันจะไม่กล้ามันจะมี มันจะมีหิริโอตปะเกิดขึ้นกับจิตกับใจเราเนาะถ้าผู้ไม่เกรงกลัวผู้ผู้รู้ว่าหลง กับผู้ผู้หลงว่ารู้นี่โอ้อันตรายนะอันตรายจริงๆนะ อันตรายมากๆผู้ที่รู้ว่า ผู้ที่ผู้ที่เข้าใจว่าตัวเองรู้อ่ะอันตรายมากๆเพราะมันซ้อนเพราะเพราะไอ้ตัวตัวนี้มันมีซ้อนทับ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 กันอยู่ดูให้ดีดูให้ดีแล้วดูใจของเราเนี่ยดูใจของเราว่ามันกระเพื่อมไหมเวลาโดนอะไรมา มากระแทกมากระทบกระเทือน <laughs> เอ่อผัสสะต่างๆที่มันเข้ามา จากตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะ เอ่อทำอารมณ์มันเกิดขึ้นไหม เออ ต้องดูดูตัวนี้ต้องจ้องดูมันจริงๆนะต้องดูต้องดู เรียกว่าทุกขณะทำทุกทุกขณะที่เจอผัสสะ ยิ่งเจอผัสสะเท่าไหร่นั่นแหละยิ่งเรายิ่งรู้ทันมันเท่าไหร่นั่นแหละผลมันจะเกิดไว ผลเรียกว่า เขาเรียกว่ารู้ธรรมะรู้ธรรมชาตินั่นแหละมันจะเกิดขึ้นกับจิตกับใจเราไวแล้วเราจะวางกับสิ่งต่างๆได้ง่าย เมื่อเจออารมณ์อารมณ์ที่โทสะโมโหเกิดขึ้นเราก็เห็นมันเห็นมันเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นอยู่นั่นแหละเห็นอยู่มันจน จนเห็นการดับของมันนั่นแหละแล้วมันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเหมือนกับ เรา ใช้ ใช้อานาปานสติเนี่ยตัดให้มันสั้นลง นะสติตัวเดียวสติ สติแล้วก็ลม สติกับลมสติจับลมหรือกลับลมมาแหละ สติกับลมหรือจับลมมาแหละ <laughs> มันจะตัดให้สั้นตัดภพตัดชาติให้สั้นเรื่อยๆเหมือนเรามีมีด มีมีดคอยตัดมันนะ <coughs> ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าเราเป็น ทาสของ มายาทาสของสังขาร สังขารที่ปรุงแต่ง โดยโดยความไม่รู้ของอวิชชาโดยความไม่รู้เนี่ยสังขารมันจึงปรุงแต่งได้ ถ้าเกิดเราเข้าไปรู้มันน่ะมันจะปรุงแต่งได้ไหม รู้ รู้ธรรมชาติในร่างกายเนี่ยพอมันมันปรุงขึ้นมาเรารู้ทันมันก็ดับปุ๊บมันเห็นการดับเห็นการเกิดดับของมันอยู่เรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ย เออแล้วอารมณ์มันมันจะตัดขาดเองมันจะตัดพอพอมันจะปรุงแล้วก็เห็นว่ามันนั่นมันก็ลด เหมือนกับเรามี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 ดคอยมีอาวุธอะไรคอยสับมันคอยสับมันไว้ ต้องคอยทุบในใจตัวเองต้องคอยทุบ คอยทุบคอย เรียกว่าเอาหนักๆเลยนั่นแหละทุบแบบอย่างหนักๆเลยไอ้ตัวไหนที่มัน มันเป็นจริตของเราที่ว่าเรามีเรา เราไหลไปกับมันเยอะนั่นแหละเราพิจารณาตัวนั้นก่อน เพื่อให้มันเบาบางมันจะค่อยๆเบาบางลงทีละนิดทีละหน่อยไม่ว่า อารมณ์โทสะ โทสะหรือความโกรธโกรธง่ายฉุนเฉียวฉุนเฉียวง่ายใครมาพูดอะไรนิดหน่อยนิดก็ไม่พอใจหรือ <coughs> เราไปพูดให้คนโน้นคนนี้เอ่อ ก็อย่าให้เขาทำตามเขาไม่ทำตามก็ไม่พอใจเราต้องรู้ตัวนี้เลยนะเออ อันนั้นมันเป็นเรื่องของ ของใครของมันเพราะเราจะไปไม่สามารถบังคับบัญชาใครได้ ไม่สามารถบังคับบัญชาไปได้ใครได้เพราะเมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็จะจะวางคือว่าเรื่องของใครของมันเนี่ยเราต้องวางวางตัวนี้ด้วย บอกให้เขาทำโน้นทำนี้แล้วเขาไม่ทำตามเกิดอาการโมโหขุ่นเคืองไม่ชอบใจขึ้นมานี่ตัวกิเลสเกิดขึ้นแล้ว เราต้องดูตัวนี้ให้ทันตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วถ้าเกิดอย่าง อารมณ์ราคะมันเกิดอะ ดูอสุภะก็ได้เราจับจ้องดูอสุภะให้มันติดตาซากศพ ซากศพสวยตอนแรกก็เป็นรูปสวยงามพอนั้นมาก็เริ่มแก่เริ่มเหี่ยวเริ่มยานเริ่ม เรียกว่าเป็นศพเป็นซากศพมีหนอนออกจากตาข้างในมีแต่ขี้มีอะไรก็พิจารณาไปข้างในตัวเรามีแต่ขี้ทั้งนั้น <laughs> ขี้ เต็มเต็มไส้เต็มพุงเลยขี้ทั้งนั้นเออมีแต่มูดคูดนั่นแหละมีแต่มูดคูดมีแต่ความสกปรก เอ่อในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำหนองเต็มไปหมดเลยแหละใครเห็นมันตัวนี้เอาตัวนี้พิจารณาก็ได้บางบางคนก็ ใช้ลมก็ได้ <coughs> ก็ ถ้าเกิดใช้ใช้พิจารณาอสุภะมันมันมันไม่ เรียกว่ามันสู้มันไม่ไหวอย่างเงี้ยอดข้าวเลย <laughs> อดข้าวสู้มันเลย <laughs> อดข้าวนี่ดีจริงๆอดข้าวสู้กับมัน อดข้าวสู้กับมันแล้วก็ใช้ลมนี่แหละเวลามันโผล่ขึ้นมาถ้าอดข้าวเวลาอดข้าวมันจะไม่ค่อยโผล่หรอก เพราะว่า มันคล้ายๆว่าไม่มีอาหารก็เรียกเรียกว่า ไม่ให้อาหารเป็นกำลังมัน ตราบใดที่เราหรืออย่าง คนที่ว่าหลงอาหารอาหารอ่าอาหารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเหมือนกันอาหารและปัจจโยนะอาหารเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ ให้เกิดกำลังทางกายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะ จิตเมื่อมันมีกำลังจิตมันก็จะปรุงแต่งเอ่อเป็นเป็นราคะขึ้นมาเป็นความต้องการทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อเรารู้ทันมันเงี้ยพยายามเรื่องกินก็เอาพอประมาณ กินกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะถ้าอยู่เพื่อกินก็ มันจะเดินไม่ไหวเนาะเพราะเพราะโรคภัยมันเยอะตอนนี้อาจจะเป็นเบาหวานอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละ อาหารมาปัจอาหารและปัจจโยต่อไปมันก็จะเป็นกรรมมาปัจจโยติดตามมา <laughs> เออกรรมกรรมจะติดตามมาเรื่องการกินการกินของเราเนี่ย พยายาม เมื่อเมื่อมันกำลังมันเกินตัวนั่นแหละราคะมันจะเกิด เราก็พยายาม ดูแลเรื่องอาหารของเรามีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้เนาะถ้าเอาไม่ไม่ไหวจริงๆก็อดมันเลยสู้กับมันเพื่อข่มมันไว้ก่อน ในเรื่องเรื่องของราคะเราก็ต้องข่มมันไว้ ถ้าไม่ข่มมันสู้มันไม่ได้แล้วต้องข่มมันไว้ก่อนให้ให้จิตเรามีสมาธิมีสติมีกำลัง นั่นแหละเมื่อสติมีกำลังมีปัญญาใช้ปัญญานะใช้ปัญญาตัดกิเลสทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็ใช้ปัญญานะ ตัดกิเลสนี่ใช้ปัญญานะ เออปัญญาญาณแต่จริงๆพูดเป็นภาษาบ้านเราก็ใช้ปัญญาใช้ ความพินิจพิจารณาคือวิปัสวิปัสสนานั่นแหละพินิจพิจารณาพิจารณาก็คือ อ่าเมื่อ เมื่อเรามีสติมีสมาธิแล้วปัญญามันก็จะเกิดมันจะเกิดแทงเห็น เอ่อเห็นกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นต่างๆไปเรื่อยเห็นกรรมข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นก็เหตุเห็นเหตุแห่งการเกิดทุกข์นั่นแหละ เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็ไม่กล้าทำแล้วถ้าเกิดเราเรามีปัญญาแล้วนะเห็นที่การกระทำของเราทุกอย่าง มันมันจะเป็นกรรมทั้งนั้นแหละ เออเห็นการอย่างเราทำทำความคุณงามความดีเราก็ทำ อันนี้เห็นกรรมดีนะพอใจมีฉันทะมีความพอใจในการที่จะทำในกรรมกรรมที่เรียกว่ากรรมดีมันก็ส่งผลให้ ให้ตัวเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนาะ เออ <coughs> ถ้าอย่างเราไปหลงไปหลงอยู่กับกรรมที่ไม่ดีนั่นแหละมันก็จะเป็นเหตุแห่งการ เกิดทุกข์ให้เรา ถ้าเรารู้ไม่ทันมันแสดงว่า ปัญญาเรารู้ไม่เท่าทันกองกิเลสเพราะฉะนั้นต้องฝึกสติฝึกสมาธินี่แหละ เข้าไปดูเรื่องอารมณ์ต่างๆเข้าไปเรียนรู้เรื่องอารมณ์ต่างๆทำไมว่าเราต้อง ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทุกข์อยู่ทุกทุกภพทุกชาติใช่ไหมเพราะอะไรมันมันก็จะจะเห็นเห็นเหตุ เหตุที่เรา ทำไมต้องเกิดนั่นแหละ เพราะตัณหาเพราะเพราะอวิชชา เพราะตัณหาเพราะสังขาร เพราะอวิชชาครอบงำนะแล้วก็เกิดเป็นตัณหาความอยากอะไรต่างๆขึ้นมาเกิดเวทนา เวทนาทุกข์เวทนาสุขขึ้นมามันก็ไป เอ่อไปเกาะไปยึด ไปยึดไปออกกับความรู้สึกนั้นๆจำจดจำไว้สัญญาจดจำไว้ อืมมันก็ กลายเป็นภพเป็นชาติขึ้นมา เมื่อเกิดเวียนอยู่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเรา เราไม่เข้ามาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างอารมณ์ อ่าเมื่อกี้พูดเรื่องอารมณ์อะไรราคะเหรอ เออดูดูอสุภะ ถึงตอนดูอสุภะถ้าเกิดเอาอสุภะเอาไม่อยู่นะก็เอาลมนี่แหละ มีเอาสติกับลมนี่แหละ เมื่อมีสติรู้ รู้ว่าราคะมันจะเกิดปุ๊บ มีสติตั้งอยู่หันกลับมากับลมปุ๊บอุ้ยราคะมันจะเกิดแล้วนี่หว่ามันจะ มันจะเข้ามาปรุงอ่ะพอเรารู้ทันปุ๊บมันมันจะปรุงไม่ได้แล้ว ลองสังเกตดูให้ดีเนาะ แล้วก็ โทสะหรือโทสะโทสะพูดไปแล้วเนาะ <coughs> โทสะก็พูดไปแล้ว ความโลภอ่าพูดความโลภอันนี้ความโลภ ความโลภความอยาก ตัณหาความอยากต่างๆทั้งหลายก็เกิดจากสังขารทั้งนั้นแหละเพราะความไม่รู้เนี่ยมันก็ <laughs> อยากอยากไปสารพัดจะอยากเออ อยากกินอยากนอนอยากเที่ยวนะ อยากทำอะไรที่มันบันเทิงเจริญใจเรียกว่ามันเป็นความสุขอ่ะไอ้พวกนี้ก็เป็น เป็นสิ่งล่อลวงทั้งนั้นแหละของมารยามารยามายามายาของโลก แล้วก็อารมณ์เข้าไปรับรู้สัมผัสจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าไปชอบใจ อ่า <coughs> ความโลภความโลภความโลภอยากจะได้สิ่งของต่างๆที่ว่ามัน มันไม่ใช่ของเรา มันก็เป็นกรรมนะทำให้เราเป็นเปรตนะอย่างไปหลอกลวงเอาเขามานั่นแหละ เอออย่างทุกวันเนี่ยนะ บวชมาในพระเหลืองแล้วก็หลอกลวงเขาแต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัตินั่นแหละมันก็เหมือนกับ สร้างกรรมให้ตัวเองสร้างกรรมให้ตัวเอง เออ บวชเข้ามาพระพุทธเจ้าให้บวชเข้ามาศึกษาเพื่อออกจากกองทุกข์นะแต่ไม่ได้ศึกษาเงี้ยมันก็หลอกลวงนะมันก็ มันก็หลอกลวงชาวบ้านขอข้าวชาวบ้านเขากินทุกวันอย่างเงี้ยไหนเขาจะเอาสิ่งต่างๆมาถวายอย่างเงี้ย เออแล้วก็ หลอกลวงไหมล่ะแล้ว แล้วแล้วไม่ปฏิบัติตนให้ ให้เข้าสู่ ให้เข้าสู่แห่งการพ้นทุกข์ เท่ากับหลอกลวงนะมันก็มีกรรมนะ ถึงได้บอกว่าพระนี่ตกนรกกันเยอะนะ ในสมัยพุทธกาลก็มีพระที่ตกนรกเยอะพระ พระพุทธเจ้าก็กล่าวไว้ คือพระพุทธเจ้าก็เห็นว่าพระ ตกนรกกันเยอะเพราะว่าไม่ปฏิบัติเพราะไม่ปฏิบัตินะ พอ เมื่อก่อนสมัยยุคก่อนๆก็จะไม่มีการ เรียนแบบนี้หรอกไม่มีการเรียนเพราะยุคนี้เรียนยิ่ง ยิ่งหลงใหญ่ยิ่งเรียนนี่เข้าใจว่า เมื่อก่อนก็เคยเคยไปเรียนแต่พอพอเรียนไปหน่อยนี่มันไม่ใช่ทางเรานี่หว่า ที่จะมาเรียนรับเอา วุฒิเอาอย่างนี้แล้วก็ไปโอ้อวดกันแล้วก็เอาไปเหมือนกับเครื่องทำมาหากินเหมือนกับพุทธพาณิชย์เหมือนกับธุรกิจต่างๆเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าแล้วก็ ไม่เอาแล้วไม่เรียนก็เลยเข้าป่า เข้าป่า เพื่อดูจิตดูใจตัวเอง พอถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้มันมันเกิดเป็นเขาเรียกว่ายศ ขึ้นมา ยศลาภลาภยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ล่อใจทั้งนั้นแหละมันเป็นมายาเนาะเป็นเป็นมายาคือเป็นสมมุตินั่นแหละสมมุติขึ้นมาแต่เราก็ไปหลงสมมุติอยู่นั้นหลงสมมุติโดยที่ว่าหลงตัวเองว่าตัวเองรู้ รู้ใน ที่เราเรียนมาเนี่ย แต่ไม่เคยหันมาดูใจตัวเองไม่เคยหันเข้ามาสังเกตอารมณ์ตัวเองว่ามันมัน มันทิ้งอารมณ์ได้หรือเปล่ามันมันทิ้งกิเลสได้หรือเปล่า เนี่ยไม่เคยไม่เคยดูแต่กลับไหลไปกับกิเลสแล้วก็ยิ่ง ยิ่งมีเงินเข้ามาเยอะๆมันก็ยิ่งหลงเยอะยิ่งหลงเยอะคราวนี้หลงสุขนะติดอยู่ในสุข ก็ขาดการปฏิบัตินี่จบหมดสิทธิ์เลยนะ นั่นคือเส้นทาง เส้นทางไปนรก นี่แหละคือเส้นทางไปนรกที่จะทำให้ทุกขเวทนาเรียกว่าโอ้ยมันน่ากลัวเห็น ไปไปนึกถึงที่ว่า ไปตกนรก ชั่วกับชั่วกรรมชั่วกับชั่วกันอย่างเงี้ยมันมัน แล้วเราเกิดมาอีกทีอ่ะมันจะมันจะไม่เจอพุทธศาสนาเพราะมันนานเพราะเวลาใน ในอย่างสมมติว่าบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็เปรียบเทียบกับบาง บางนรกบางที่อ่ะโอ้มันนับไม่ได้อ่ะเนาะนรกบางบางบางที่ ที่ทำกรรมหนักๆมันนับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ว่า จะย้อนกลับมาเกิดแล้วก็จะเจอพุทธศาสนาอีกยากเนาะก็เลยกลัวตัวเองก็กลัว <laughs> ตัวเองก็กลัว เออ เอาวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการคุยกันสเปเหระ